ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ในรถไฟในยามดึก แต่แล้วก็ไปเห็นหญิงชราที่นั่งอยู่ตรงข้ามจ้องเธอไม่ละสายตา หญิงชราคนนั้นนั่งอยู่ระหว่างชายแก่สองคน เธอพยายามทำเป็นไม่สนใจ แต่หญิงชราคนนั้นนั่งจ้องเธอไม่ปล่อย สายตาหญิงชราคู่นั้นเริ่มทำให้เธอรู้สึกกลัวและอึดอัด พอถึงสถานีถัดไป ผู้โดยสารคนหนึ่งได้เข้ามาในขบวน คนคนนั้นเป็นชายสูงใส่เสื้อโค้ทใหญ่ เขาได้นั่งลงข้างหญิงสาว แต่หญิงชราคนนั้นไม่แม้แต่จะสนใจเขา หญิงชราเอาแต่จ้องเธอไม่หยุด หญิงสาวรู้สึกกลัวและสยองขึ้นเรื่อยๆ ทุกวินาทีที่ต้องนั่งอยู่ตรงนั้น ชายแก่สองคนนั้นไม่แม้แต่จะเหลือบมองมาที่เธอ เธอทำเป็นไม่สนหญิงชราคนนั้น แต่อดที่จะเหลือบมองหญิงชราไม่ได้ เพราะหญิงชราจ้องเธอไม่กระพริบตา พอถึงสถานีถัดไป ชายสูงเสื้อโค้ทคนนั้นได้ลุกขึ้น ไม่ทันตั้งตัว เขาจับแขนหญิงสาวแน่น และตอนที่ประตูเปิดออก เขาได้ลากเธอลงจากรถไฟขบวนนั้น และรถไฟก็ออกตัวไป ทิ้งหญิงสาวไว้กับชายสูงเสื้อโค้ทตามลำพัง เธอตะโกนสุดเสียงปอดร้องเสียงดังให้ช่วย แต่แล้วชายสูงเสื้อโค้ทคนนั้นพูดขึ้นว่า ใจเย็น พี่เพิ่งช่วยชีวิตหนูนะ ไม่ต้องกลัวพี่ พี่จำเป็นต้องพาหนูออกจากรถไฟขบวนนั่นจริงๆ หญิงชราที่นั่งตรงข้ามเธอเป็นศพไปแล้ว ส่วนชายแก่สองคนนั้นกำลังพยุงร่างเธอ